ครับสวัสดีครับมื้อนี้เซียนนาดีก็ มาตามตัวเลขแนวทาง พ่อวิชัยนะครับพ่อวิชัยโค้งสุดท้ายของพ่อวิชัยนะครับเด้อหวยรัฐบาลไทยครับ มื้ออื่นครับเลขสิออกมื้อนี้ก็เลยมาตาม ตัวเลขของพ่อวิชัยนำกันนะครับเนาะ บรรยากาศอยู่หน้าพ่อวิชัยครับนี่เถียงหน้าพ่อวิชัยครับนี่ เพิ่นนอนอยู่หน้านะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่หน้า ครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับ FC เบื้องทางดูครับอยากมาได้ก็ต้องมาตามให้พี่น้องเฮานะครับสำหรับตัวเลข หวยรัฐบาลไทยรอบนี้นะครับโค้งสุดท้ายของพ่อวิชัยนะครับเด้อ ครับก็ไปตามตัวเลขแนวทาง หวยรัฐบาลไทยกับพ่อวิชัยนะครับ <laughs> เอา <laughs> บ่ตามยังได้เลขเด็ดก็ดอเนาะของพ่อวิชัย แตก3ตัวหนุ่มวดที่แล้วนะครับ เอามาตามกันอีกแล้ว
ตัดใบออก
สวัสดีครับ
ครับผมนี่เซียนหน้าดีครับ
เป็นไงครับอยู่ทงให้ทงหน้าเฮาก็มาตามให้นะครับ
บ่ธรรมดา
ทางยาก
ครับหนทางนี่มีแต่ขี้ตม
แต่ว่าเลยต้องไปล้างรถอีกแล้วครับ กลับบ้านนี่
ครับพี่น้องเบิ้งตรงไหนตรงหน้าครับอันนี้ของพ่อพิชัยร่างแจกครับผมโอ้ยงามครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขของแนวทางพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆหวยเด็ดหวยดังครับพี่น้อง
บรรยากาศทงไห้ทงหน้าครับพี่น้องเฮา
ผู้ใดเข้ามาแล้วเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามครับผมทางช่องยูทูบบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยน้ำเด้อพี่น้องครับผม พี่น้องจะได้โชคดีกันทุกคนครับผม
มาแหลมมาแหลมมานี่ต้องผูมันกันเอา เขาเรียกกัน
โอ้
อ๋อครับพี่น้องเซียน
เสียเงินเลยไป
นะครับผม
โอ้ลูกดก
เรียกมาเว้ย
4 5 6
โอ้ย7 ตัว 10 ตัวมันตายตัว
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี ไก่ไม่ได้ขนมมาเนาะ
ครับครับน้ำเพราะว่ามือเอื้อนแล้วมือหวยออก
ของมัน
นี่ว่า
ครับ
คือตัดใบ
ผมอาทิตย์นี่เขาทั้งอาทิตย์
ฮะ
เขาทั้งอาทิตย์
นี่มาตัวกูอีก มาตัวเสียหัวละสองหน่อย
แม่นแล้วบ่ซื้อตัวผมบอก
มันบอกของมึงกับว่าแม่ของมึงอะไรอย่าง เรียก3 1 3 4มันเคยมักเนาะ
เต็มๆเลย
แม่นอยู่
หมู่บ้านนี่ก็ออกของผม ถึงตัวฟันเลยพี่น้อง
น้ำมาไหนก็
FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับยินดีเข้าสู่ช่องของเบาแหลมพารวยครับผมก้าว
ที่จะถือตัว แน่นรถตัว
ว่าเขา
พารวยครับพี่น้อง
บ่สี่เขกับ3
เจ้า
ครับสำหรับคลิปนี้เบาแหลมจะพาพี่น้องครับมา
6คนละเรียก
FC ว่า
ติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมก่อนไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำพ่อวิชัย
มา อยากได้เลขสามตัวซึ่งงวดที่แล้วเขาตัวตด
บ้านแตกครับพี่น้อง
เลข3ตัวหนึ่งใช่ป่ะ
ตรงหน้าเบิ่ง
อันนี้เอาหนึ่งใส่
13 136
136
เอา
136
โอ้
โอ้ให้ติบ
ได้ค่ากาแฟแล้วพี่น้อง
ให้ติบให้ติบ
ไอ้เจี๊ยบเอส
ให้จิ๊บให้จิ๊บ
พอวิไสมันให้ติบ
ครับงวดนี้เพิ่นยังสิมานอีกสามตัวตดบัดนี้เพิ่นจะให้สามตัวตรง
3ตัวตัว
ครับงวดที่แล้วเพิ่นให้สามตัวตด
เอาลักลอยใส่เอาลักลอยใส่เอาเนาะ
ครับ
ลักลอยเอา1 บาท มันเป็น1ไหม
โอ้หลักร้อยเป็นหนึ่ง เอาครับท่านผู้ชมมารอ
มัน1 2 ตัวมันเป็น1
มาหาเซียน
ลุ้นไปนำกันครับ
ใหญ่
ได้ไปซื้อได้เมื่อวานซื้อได้แม่งทุ่มหัวซื้อไปได้เราซื้อได้บัดนี้
เอาไปซื้อบ้านไหน
ไปซื้อลูกน้องเรา แล้วมาเต้าดอนว่ามันคำเราไปหาซื้อ เบิดเงิน3,000 4,000 ตัวซื้อไปได้ก็ซื้อได้ไหมได้ซื้อ เขาก็มาขายข่อย เพิ่นจงไว้
พอไม่ใช่จะเน้นให้กันได้พี่น้อง
38 38 ตัวร่องเด้อ
ว่ายังไงเขาได้ครับผม
36กับ63นั่นล่ะ
โอ้ มากันหลายช่องด้วยพี่น้อง
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวร่องตัวนี้ตัวแน่
พอแต้มครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพอ98 ครับผม
เอาครับผมสวัสดีครับโอ้ตั้งตัวพ่ท่านเลย
ครับผมอันนั้นก็พอเสี้ยนหน้าดีครับพี่น้อง
มาไหวกันจักเทียแล้วเบาแล้ว
ไว้ทุกๆพี่น้อง
มื่อนี้จังรอบมันจะ
<laughs> มือไหวเป็นวัดเลย
เอาครับผม
เอ้า
มากับทีมงานนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง
อันนี้ว่าได้ทายตัวนี้ โอ้ยบริกดหล่อซะจนลาพี่น้องเลย
อีหยังบาดเหนียว
ใช้แบบใดใช้แบบใด
เอา
เอา
สวัสดีแม่เพื่อนกันนะ
ของมันตัวนั้นแหละ
เอาครับผมโค้งสุดท้ายพ่อพิชัยย้ำแล้วย้ำอีก บ่ถือแต่สาวหัวนะครับ พี่น้องพ่อพิชัยว่า
มันขาดซ้ำ
แล้วบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อว่าซั่น
มันขาดซ้ำบ่ต้องมาถามกันเลยมัน
โอ
โอ้ถ้าขาดสาม
้
ตั้งครับผมค่ากันเบิ้ง
มันขาดซ้ำบ่ต้องมาบอกกัน
งวดนี้
3กับ4นั่นแน่น
ถ้าบ่มีสามกับสี่นี่บ่ต้องมาหาอีกเนาะพ่อ
บ่ต้องมาให้
พ่อพิชัยสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพิชัยโอ
เอาหวัดดีหวัดดี้
ย
จานแหลม
ครับผม
รอมันตัวเสียกันบ่ละ200หนีไปเอาเสีย
เดี๋ยวแต่เจ้าของ
เอาแต่คือเอาเขาสิ
เรียกเป้าแหลมเข่าเต็มๆเนี่ยครับ
กูสั่งแหลมเนี่ยเขาก็จะแต้มอยู่
เด็กเล่าพัฒนาเข่าเต็มๆเลย ทุกงวด
แม่ของมักแหลมเลยตัวได้ว่าสิ
เด่นให้ ตัวเดียวโคโลเลยครับบ่เป็นหยังครับเอางวดหน้าครับผมงวดหน้าแก้มือกันไหม
ว่านั่นมันได้อีก
งวดหน้าวันจันทร์ครับผมครับวันจันทร์จะ
ว่ามันสิถือทั้งเหล็กไงถือทั้งเหล็กเหล้าแต่วัน
คุณแล้วครับผมบ่ธรรมดาเด้ครับเพราะว่าอยู่นี่มีเรื่องเดียว
ถือทั้งเหล็กไงถือทั้งเหล็กเหล้า
เสี้ยนเหล็กเล่าเสี้ยนเหล็กไทย
ยาสูบก็ว่าพยาสูบว่าที่เมียนี่ในพุ่นยาสูบ
โอ้ยก็บ่บอกเนาะตอน
แม่นให้ยังอยู่พุ่น
แล้วไปเสียหยาคนแล้วว่าแล้วมาวูมาเหมือนเดียว
พี่น้องเบิ่งตัวเลขหน้าทางของพ่อวิชัยครับผม ครับมาคือจังมือคือแต่เนาะเห็นบ่เนาะบัดนี้
มืดมืดมืดก็
บนพ่อให้วิ่งพ่อให้วิ่งตัวใดพ่อเด็กวิ่ง
เดี๋ยวสิเขียนชัดๆให้เด้อพี่น้องครับ
ให้วิ่งบนให้วิ่งสี่
เบิ่งบ่เห็นดอกผมว่าเดี๋ยวเขียนตัวใหญ่
บน
ให้วิ่งสี่เด้อ
วิ่งสี่เนาะ
ขึ้นจากลก
ล่างวิ่งสามวิ่ง
หญ้าเขาเด้อพี่น้อง
บนวิ่งสี่
ล่างวิ่งสามมาละเพียงว่าเขาเอาสามเนี่ย
ครับ
ให้เพิ่นเขียนขาเฮาไปเลาะเบิ่งให้เบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง
เอาล่าง
มันจะเป็น36คือ30นี่ละ
วิ่งสามเนาะพ่อเนาะ
มันจะอยู่เลาะๆนี่เลยแต่ว่าขาดสามไม่ได้ดอก
จับคู่1
พิจารณาดีแล้วเนาะขาดบ่ได้
3 6 พิจารณาดีแล้วพี่น้อง FC พ่อ งวดที่แล้วพ่อให้605งวดที่พ่อให้136นะครับ
136
เลข3เลข2ตัวก็38นะครับ
ตัวร่องมันดอก กันขึ้นตัวนั้น
36นะครับ63กลับพร้อมพี่น้อง FC
47 49 41
เนี่ย
บัดนี้47 นะครับ
ตัว 81คงก็ซื้อเขาซื้อแน่เถอะเลย
49
จักดังมาใส่พอ
ฮะ
เลข81ก็ได้
41เอาบนแม่นบนวะนะ
บนเบิดล่างเท่านั้นดิล่างมันจะ03กับ09นั่นดิ
ห่วย เขียนผิดต้นเดียวสันพี่น้อง โอ้ยเนาะ
เขียนผิดเป็นถูกบ่
เอามันเขียนเลอะเทอะไป
บวกบนบวกล่างก็โลดมันยังไม่เสียหลาย
เอา สัมผัสพ่อไปก่อน
โอ้ยบ่เปิดกล่องคือเบาแหลมอีกแล้ว
36นะครับผม
แล้วตสเราอย่างดี
บ่เปิดกล้องสิ
ล่างพ่อเน้นตัวใดล่าง
ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดอีกแล้วพี่น้องครับเซียนนาดีซ้ำกันกับบ่าวแหลมเมื่อกี้
เล่น09 กับ 03
เน้นทั้งสองตัวแล้วเนาะ
ลืมเปิดกล่อง
โอ้ว่าสั่นพี่น้องเบิ่งกล้องบ่ได้เปิด
เอ้าบาทนี่พี่น้องพี่
เดี๋ยวว่าบันติ
บานนี้เปิดอยู่บานนี้
เอา วงกลมให้ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อตัวเน้นโค้งสุดท้ายกัน
อันเบิ่งแต่ผู้เดียวเด้พี่น้องเฮาบูไปโลดนะพี่น้อง FC สิบ่เห็น
นะครับผม เอาบู
ครับมาเบิ่งสรุปโค้งสุดท้ายอีพอ
เบิ่ง เบิ่งนำกัน
บักแหลมมันมามั่วมันเห็นหมอว่า
นำกัน
เสียดายไว้บ่มาบ่ได้พลาดโอกาสงวดบ่หันบ่ได้เอา3ตัวเต็มๆเลยพี่น้องครับงวดนี้บ่ให้พลาด
เสียดายเลย บ่ได้เลยหมอว่าจังซี่
นะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
ครับ เอาพี่น้องเบิ่ง
ครับ FC ก็แคปหน้าจอให้พร้อมเด้อครับ
บักทิพย์ก็มาเอาเมียเอาเด้
เลข
บักทิพย์มันอยู่กรุงเทพนี่เห็นเนาะ
3ตัวใหญ่พลาดเด้อพี่น้อง
ดวงใหญ่ม่วน
ครับผม
ครับ
ครับ3 ตัวครับผม
บักเจ้าบ้านเมาแล้วบักนั่นเมาแล้ววัน
136ครับปล่อยออกมาแล้วครับ
ครับ บ่แหลมบรรยายแล้ว
บอกคือหมู่ครับผมตัวเลขแนวทางครับผม
เลข 3ตัว 136
ครับผม
ครับแปลกกว่าหมู่
ครับแปลกหมู่
ครับ
แปลกก็มูติ
ครับผม นี่ละครับ
เพราะว่าบางคนติดศูนย์
คันถึก ครับกระถึกผู้เดียวได้พี่น้อง
ไอ้คนที่ศูนย์ที่
ครับคันรุดกระรุดผู้เดียว
บัดนี้
บ่เกี่ยวกับไผ
พ่อพี่ชัย
แปดกว่าหมู่แต่
ครับแปลกหมู่
136บ่คือหมู่
ว่าหังมาของเราเด้คัน
มาของเราครับ
แต่ว่ามาของพ่อพี่ชัยดิ
มาแปด
เอางวดลงหันฟัน3ตัวกับเขาเบิดสุโตเนาะ
ครับ
ครับ
งวดที่แล้ว ก็บ่คือหมู่
บ่คือหมู่
บ่คือหมู่เขา
ครับ
ก็คือมึงเม็ดติ
ฟันมา
เขาเสย
ตัวใดล่ะฮะ
605เพิ่นฟันให้เข้าตัวโตด
605พี่น้องเข้าตัวโตดกับประตู
แต่ว่าเลข 2ตัวเพิ่นให้ 0550 งวดนี้
ได้ เขาเต็มๆเลยพี่น้อง ครับ
พ่อพี่ชัยให้136
ครับผมครับวงกลมให้ 36
ตัวสาม หกสามมันละ
3663
ครับผม
ตัวกลับ
ตัวกลับครับผม
แต่ล่างนี่ เพิ่นว่าถ้าซื้อบ่ติด3
ครับ
ศูนย์ติดศูนย์ติดศูนย์
ถ้าซื้อบ่ติด 0นะครับ09
ครับ
03
ครับ
พ่อพี่ชัยว่า
0903
จะ ยกคัมภีร์ เลิกยกเลิกประมาณนี้
ครับ
นะครับอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง FC ฉะนั้นแล้ว ถ้า FC มีความมั่นใจ
เฮ็ดให้เฮาจับคู่บ่ถือมาจับ
ให้เอาไปพิจารณาชอบก็เอาพี่น้อง
เสีย ว่าบ่มีเป็นไปบ่ได้เลขเฮา
เอาส่วนขอบคุญขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ส่งค่ากาแฟมาให้พ่อเนาะ ส่งมาแทบซุมื้อละนะครับมือนี่ก็มาสองคนว่าซั่น
ที่
จักสิน้อยสิหลาย <laughs> ขอขอบคุญขอบคุณพ่อวิชัยหลาย
มืออื่นมืออื่นมือฮื้อยังส่งมาไหม
นะ ครับมื้ออื่นมื้อแห่งส่งมาหลายเนาะพ่อคันเขา
ส่งมาหลาย
คันบ่เขาน่ะยินสิบิม
โอ้ย บ่เขาบ่มี
ครับผมบ่เขาบ่มี
บ่
พี่น้องได้ยินบ่ครับ
มั่นใจ
หมดกันเนาะ
ครับผม
พ่อวิชัยมั่นใจครับผม
อ่ะพ่อพิชัยมั่นใจ
ครับ
หนึ่ง
เนาะเอาไว้พอกันอีกหลังหวยออก ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
มือฮื้อมือฮื้อ มืออื่นรู้จักแล้วทำไมเนาะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่พ่อ
มืออื่นรู้จักแล้วทำไมเนาะ
มื้ออื่นรู้จักแล้วซ้ำนี่
ทำนี่ตัวมันใบ 4 โมงดิ5 โมงดิ
เอา แนวทางพ่อพิชัยนะครับ
5 โมงดิ
แคปหน้าจอไว้พี่น้องเพื่อนเพจของแอด98นะครับ
ไปซื้อเอาไปซื้อเอา
ครับผมเชื่อเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาพ่อมั่นใจ
คันซื้อบ่ถือ
ฟันให้เม็ดเดียวด้วยพ่อ
คันซื้อบ่ถือเห็นไหม นะ
ฟันให้เม็ดเดียวด้วย
ก็ยังว่าตัว136ไหม
136
ก็ยังไม่ซื้อ36
136กับ36ตาเด่น
ตัว
เท่านั้น
36ก็ถืออะไร
ครับ
ครับผม
ฟังอีพ่อเราเบาเด้อ136 ท่าน
ครับผม
FC
นี่ครับมากันหลายเป็น
ซุ่มนั้นตัวร่องตัวแรกมันละ
เช่นน่าดี
ครับ
ผู้ใดหันผู้ไหนยืนไปแวะจุหัน อ่ะครับผม
หันว่า09กับ03เลขล่างเลขบนนี่บ่พลาดหรอกบัด
ครับก็ FC แคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับวิ่งบนของ พ่อวิชัยนะครับ วิ่งบนซีนะครับ พ่อวิชัยว่ามาซีบนนะครับ
พ่อวิชัยฟันเม็ดเดียว
ชุดจับคู่นะครับของพ่อวิชัยก็มี38อยู่ตั้งแต่ตองหวดเนาะพอเนาะ38นี่36ก็คือเก่าเพิ่นให้กลับพร้อมนะครับ 36 63แล้วก็47
บนล่างรัฐบาล
49 41นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับวิ่ง3คั่นพ่อวิชัยว่า
มัน
ถ้าบ่มี3นี่โอกาส
สิสามบนสามล่างนี่เลย
ครับถ้าบ่มี3นี่โอกาสหน่อยนะครับ ก็มี09กับ 03แค่นั้นครับ
พ่อพิชัยในโค้งสุดท้ายบนล่าง
ครับก็
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ขอขอบคุญขอบคุณพ่อวิชัยเด้อครับ
โชคดีโชคดีสุขคน
ครับครับ
อย่าซื้อหลายหลายห้ามบ่ถือ
ครับ
<laughs> ห้ามบ่ถือ
ครับหลังจากนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับค่ำแล้วมื้อนี้ก็ คลิปสำหรับหวยรัฐบาลไทยก็ มีไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ อาจจะมีคลิปสุดท้ายหรือว่าคลิป โค้งสุดท้ายอีกก็ค่อยติดตามกันไปนะครับ ก็อาจจะมีเลขใหม่ๆมาอีก เซียนนาดีก็ จังค่อยจะไปมาลงให้พี่น้องเฮานะครับโค้งสุดท้ายก็ได้สำหรับอาจารย์อื่น ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซียนนาดีเด้อครับ ฝากช่องน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีกำลังใจทำคลิปให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อสำหรับหวยรัฐบาลไทยรอบนี้นะครับ ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆมื้ออื่นนะครับ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ